กระจ่างค่ะ ความสัมพันธ์กับสาวปริศนาที่อยู่ข้างกายหนุ่มตงตงค่ะ กับล่าสุดมีประเด็นนะคะที่ว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ชัดเจนค่ะว่าเลิกลากันไปแล้ว แต่หลายคนนั้นก็สงสัยเลยค่ะว่าใครกันในช่วงสงกรานต์ที่ไปทำท่าสนิทสนมกันกับทางด้านของหนุ่มตงตงค่ะ มีการเปิดเผยคลิปนี้ออกมาอย่างชัดเจนเลย ชาวเน็ตก็อยากจะรู้ว่าใครกันแน่และทำไมถึงให้ทำแบบนั้นได้ ซึ่งมีผู้ใช้ทวิตรายหนึ่งนะคะ ทวิตข้อความ confirm ว่าไม่มีอะไร เพราะในวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยมีผู้หญิงคนอื่นๆถ่ายเช่นนี้ประมาณนี้และตรงๆก็จุดๆๆไป ซึ่งน่าจะเป็นการคาดเดาว่าทั้งหมดนี้น่าจะเป็นเพื่อนๆกันนั่นเองแหละค่ะ